เป็นชาวพุทธที่ต้องศึกษาอย่างน้อยกับพุทธประวัติเนี่ย ว่ามีความเป็นมาของท่านเป็นอย่างไร เราก็จะได้ มีความเลื่อมใส ในองค์ท่าน ความเลื่อมใสนั้นก็จะทำให้เราเกิดความกระตือรือร้นที่ อยากจะ ทำตามคำสอนของท่านเพื่อจะได้เป็นอย่างท่าน ที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ แต่ก็ต้องยอมรับ กันว่า ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนเป็นอจินไตยเพราะท่านเป็นบุคคลอจินไตย เกินกว่าความ คิดความนึกคิดของเราซึ่งมีขอบเขตจำกัด ที่จะนึกถึงมันเหลือเชื่อแต่มันก็เป็นความจริง เมื่อตรัสรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วพ้นแล้วก็จะ นำความรู้นำมาถ่ายทอดแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดูเหมือนจะเป็นศาสดาพระองค์เดียวเนี่ยในยุค ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย ที่เทวดามากราบไหว้ ดังนั้นเห็นไหว้เทวดากันทั้งนั้น นี่นะจ๊ะ เพราะนั้นเรื่องราวของพระองค์ไม่ธรรมดาหรอก มันน่าศึกษาทำไมใดเทวดาถึงยอมรับ ว่าเป็นพระบรมศาสดาบรมครู ต้องมาศึกษาเรียนรู้ทั้งทั้งเทวดามีตาทิพย์มีหูทิพย์ ระลึกชาติได้ เหาะเหินเดินอากาศได้แวบไปแวบมาได้ เอ๊ะทำไมจะตั้ง มาศึกษาหาความรู้จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกายหยาบท่านเป็นมนุษย์ มาทุกคืนทุกคืนเลยเนี่ย เทวดาเล็งแลดูแล้วมนุษย์ไม่มาแล้วก็เนี่ย ถึงวาระของเทวดามาเนี่ย ไม่ธรรมดานะไม่คิดไปแปลกยิ่ง คิดยิ่งแปลกและยิ่งมหัศจรรย์ทีเดียว